สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ห้า มิถุนายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิม ขาจะบอกคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้ เรามีมาฝากแค่ อี พี เดียว เป็นศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก สองคู่ ครอกซิตี้กับโบฮีเมียน เซนต์แพทริกกับเดอริซิตี้ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นในเกมคู่แรกกันเลยครับ ครอกซิตี้กับโบฮีเมียน เช็คข้อมูลสองผูโดยแฮนดิแคปแข่งขันกันตอนห้าทุ่มตรง สนนราคาให้ทีมเยือนโบฮีเมียนบุกไปต่อที่ครึ่งลูกลบห้า ด้วยอันดับในตารางตอนนี้ครอกซิตี้อยู่อันดับที่เก้าเป็นรองบ๊วย โบฮีเมียนอยู่อันดับที่สาม แน่นอนแค่นี้เราก็เห็นถึงความแตกต่างแล้ว นอกจากนี้ ครอกซิตี้กับโบฮีเมียนเนี่ยเวลาเจอกันเนี่ย สถิติโบฮีเมียนเนี่ยกินขาดเลย กินขาด เพียงแต่ เพียงแต่ก่อนเริ่มต้นการเจอกันเกมนี้ครอกซิตี้โชว์ฟอร์มดี ชนะสามเกมติดได้อย่างไม่น่าเชื่อ ด้วยสกอร์เดียวกัน หนึ่งศูนย์ หมดเลย ในขณะที่โบฮีเมียนชนะหนึ่งเสมอสองในสามเกมหลัง แล้ววันนี้ยังไงครับ สถิติเดิมๆจะยังคงอยู่หรือจะเกิดสถิติใหม่ๆ ครอกซิตี้จะเอาโบฮีเมียนไหวไหม หรือโบฮีเมียนจะเก็บกินแบบโดยง่ายเหมือนเคย อย่างไรก็ตามครับ เกมคู่นี้พอสองพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายไม่เชื่อใจโบฮีเมียนทีมเยือนเลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด แต่เชื่อใจเจ้าบ้านครอกซิตี้ปรับราคาลดลงทั้งหมดห้าราย ในขณะที่โอกาสเสมอก็โดดเด่นไม่แพ้ เพราะปรับลดลงสี่เพิ่มขึ้นหนึ่ง เพราะนั้นวันนี้ตัวภูกลับเลือกเชื่อใจเจ้าบ้าน จะชนะหรือเสมอนะ ไม่กลัวทีมเยือน แฮนดิแคปเป็นราคาทีมเยือนโบฮีเมียนต่อครึ่งลูก นะเลทก็ส่วนใหญ่เป็นครึ่งลูกลบห้านะ และเจ้าเนี่ยก็เชื่อใจบอลรองปรับราคาลดลงหมดเลย นะบอลรองเจ้าบ้านนะ ในขณะที่ทีมเยือนบอลต่อปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย กลายเป็นว่าวันนี้พูนี้กับแฮนดิแคปนี้เชื่อใจ ทีมบอลรองครอกซิตี้ ที่โดยธรรมชาติแพ้ทางโบฮีเมียนมาโดยตลอด แต่เกมนี้ทำไมเจ้าถึงไว้อกไว้ใจพวกเขา ก็ไม่อาจทราบได้ หรือว่าวันนี้ ไอ้ผลงานสามเกมหลังที่ชนะมารัวๆ จะทำให้วันนี้ไม่แพ้โบฮีเมียนก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน แต่จากข้อมูลทั้งหมดที่มี ทั้งพูแฮนดิแคป ส่วนรองครอกซิตี้ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นส่วนสิบดาวตัวที่หนึ่ง ในศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ คู่ต่อมาเซนต์แพทริกกับเดอร์รี่ซิตี้ นะครับ คู่นี้จะแข่งขันดึกกว่าเที่ยงคืนสี่สิบห้า เดอร์รี่ซิตี้ทีมเยือนบุกมาต่อที่ปปาลบห้า เซนต์แพทริกเป็นทีมอันดับที่สี่เดอร์รี่ซิตี้เป็นทีมอันดับที่สอง ก็ถือว่าอันดับไม่ต่างกันมากมายนัก ผลงานก็ยังขึ้นขึ้นลงลงพอๆกันแหละทั้งทั้งทั้งสองทีมนะ เพียงแต่ว่าเดอร์รี่อันดับดีกว่าแล้วก็การเจอกันช่วงหลัง ก็มักจะทำได้ดีกว่าด้วยวันนี้ก็เลยเป็นฝ่ายบุกมาต่อราคานอกบ้านอยู่ที่ปปาลบห้า แต่เอาล่ะเกมคู่นี้ พอไปดูจากเจ้าทั้งห้าราย ส่องพูดูแฮนดิแคป ปรากฏว่า เจ้าทั้งห้ารายมาอีหลอกคล้ายๆคู่แรกเลย คือปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเดอร์รี่ซิตี้ ทีมที่อันดับและคะแนนดีกว่า เจ้าไม่กลัวเจ้าไม่เชื่อ แต่กลับปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเสมอ และปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านสี่จากห้าราย ภูไปเชื่อใจโอกาสเสมอกับโอกาสทีมเจ้าบ้านชนะ ไม่โกทีมเยือนนะ แฮนดิแคปเป็นทีมเยือนบุกต่อที่ปปาลบห้า เรทนี้เจ้าทั้งห้ารายก็เชื่อใจบอลรองเจ้าบ้าน เซนต์แพทริกปรับราคาลดลงหมดเลย ในขณะที่ช่องเดิมทีมเยือนบอลต่อ เดอร์รี่ซิตี้ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลรอง เซนต์แพทริก อาการเหมือนกับคู่แรกเป๊ะๆนะอาการเหมือนกันเลย นะเพราะนั้นอาการแบบนี้ถ้าเข้าเชื่อว่าเข้าคู่ ถ้าหลุดก็อาจจะหลุดคู่หรือเข้าหนึ่งหลุดหนึ่ง โอกาสเจ็บตัวมีน้อย สวนลองเซนต์แพทริก นะสวนลองเซนต์แพทริกนะคู่สองเนี่ยนะ เป็นทีเด็ดตัวได้สุดสิบดาว ใน ศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเพราะนั้นวันนี้มี อี พี เดียวศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกสองคู่ ครอกซิตี้กับโบฮีเมียน แล้วก็เซนต์แพทริกกับเดอร์รี่ซิตี้ จัดสิบดาวไปตามนี้ ขอท่านโชคดีร่ำรวยเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ